Change Showbiz
คอนเสิร์ตหน้าหนัง
แห่งปี สองห้าหกหก
พวกเราไม่แบ่งฝ่าย
พร้อมเดบิวต์ the แก๊งใหม่ สาม ดอกจิก
ไม่แบ่งฝ่าย ดอก
ดอก
ดอก อีกดอก อีกดอก อีกดอก
สามดอกจิก
ทำอะไรอะ อะไรอ่ะ
ตาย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 มาตรงนี้ไม่น่ารอด
ไหวปะคะ
เออไหวปะคะเรา
อะไรอ่ะ เอาสิ
เอาสิเอาสิเอาสิ
อะไรอะไรไม่สิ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 ไม่ได้ไม่ได้
คอนเสิร์ต สี่ โพดำปะทะ สาม ดอกจิก แหล่งรวมอสรพิษมิตรร้าย หนึ่ง และ สอง เมษายน สองห้าหกหก ที่ รอยัล พารากอน ฮอลล์ ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ Thaiticket Major ทุกสาขา